พวงมาลาสีชมพูเบ่งบานพสกนิกรชายแดนอำเภอกันทรลักษ์น้อมรำลึกวันปิยมหาราช 2567 นายสุพิชัย หลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สนามหน้าที่ว่าการอำเภอกันทรลักษ์อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ นายพรชัยวงศ์งามนายอำเภอกันทรลักษ์เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายแพทย์ภูมินทร์ลีธีรประเสริฐ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรศรีสะเกษเขต 4 หัวหน้าส่วนราชการทั้งฝ่ายพลเรือนอัยการ ทหารตำรวจ รัฐวิสาหกิจ ภาครัฐและภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนและกลุ่มพลังมวลชนทุกหมู่เหล่า ประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสดุดี ถวายราชสักการะ หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 อย่างพร้อมเพรียงกัน เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า และเพื่อเทิดพระเกียรติแด่พระองค์ท่านที่ทรงมีคุณูปการต่อประเทศชาติอย่างใหญ่หลวง จนได้รับถวายพระราชสมัญญานามพระปิยมหาราช และสิ่งที่โดดเด่นคือการประกาศเลิกทาสเป็นการหยุดวงจรการเป็นทาสเพราะเมื่อสมัยก่อนหากพ่อแม่เป็นทาสลูกที่เกิดมาก็ต้องเป็นทาสต่อไปเรื่อยๆ ในวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปีพสกนิกรชาวไทยทั่วประเทศจึงได้พร้อมใจการประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสดุดี ถวายบังคม เพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดี และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ จัดวางพวงมาลาดอกไม้สดสีชมพูวางเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ โดยเมื่อช่วงเช้าเวลา 7 นาฬิกาที่บริเวณวัด สิริวราวาสตำบลน้ำอ้อมอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนายพรชัยวงศ์งามนายอำเภอกันทรลักษ์เป็นประธานในพิธีตักบาตรทำบุญอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล โดยมีประชาชนทุกหมู่เหล่าแต่งกายชุดสีชมพูเสื้อสีชมพูร่วมกันทำบุญตักบาตรกันอย่างคึกคักเพื่อร่วมน้อมรำลึกและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทิตาลีทิพย์ทวีสุขภาพข่าว สุพิชัยหลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน